อะไรคือกรรมเก่าและกรรมใหม่ ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงซึ่งกรรมทั้งหลายทั้งใหม่และเก่า ความดับแห่งกรรม และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งกรรม พวกเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลายกรรมเก่าเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ตาอันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น สำเร็จด้วยเจตนา เป็นที่ตั้งแห่งเวทนา หูอันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น สำเร็จด้วยเจตนา เป็นที่ตั้งแห่งเวทนา จมูกอันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น สำเร็จด้วยเจตนา เป็นที่ตั้งแห่งเวทนา ลิ้น อันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น สำเร็จด้วยเจตนา เป็นที่ตั้งแห่งเวทนา กายอันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น สำเร็จด้วยเจตนา เป็นที่ตั้งแห่งเวทนา มโน อันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น สำเร็จด้วยเจตนา เป็นที่ตั้งแห่งเวทนา ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่ากรรมเก่า ภิกขุทั้งหลายกรรมใหม่เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายข้อที่บุคคลกระทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจในการบัดนี้ อันนี้เรียกว่ากรรมใหม่ ภิกขุทั้งหลายความดับแห่งกรรมเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายข้อที่บุคคลถูกต้องวิมุตติเพราะความดับแห่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม อันนี้เรียกว่าความดับแห่งกรรม ภิกขุทั้งหลายข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งกรรมเป็นอย่างไร อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8นี้นั่นเองเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งกรรม คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติและสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งกรรม ภิกขุทั้งหลายด้วยประการดังนี้แล กรรมเก่าเราก็ได้แสดงแล้ว กรรมใหม่เราก็ได้แสดงแล้ว ความดับแห่งกรรมเราก็ได้แสดงแล้ว ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งกรรมเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายกิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอ ภิกขุทั้งหลายนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง พวกเธอจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาท อย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี่แลเป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลาย